โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยู่กับช่องเท่ห์ไบค์เกอร์ Racing นะครับ ก็คือมุมกล้องอาจจะมันอาจจะเอียงๆหน่อยเนาะ นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับผมว่า ว่า ก็คือ JRS นะครับผมแปลงเกือบทั้งคันนะครับ ก็มาดูกันว่ารายละเอียดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมได้แปลงไปนะครับเออบางคนเห็นเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นของไม่ใช่ของเดิมติดรถนะมันเป็นของโนวาโซนิกหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับบางคนเห็นก็อาจจะรู้เลยแต่บางคนเห็น อาจจะไม่รู้นะครับว่าว่ามันเป็นของอะไรนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยว่า ถ้ามันแปลง ถ้าคิดจะแปลงมันแปลงได้หมดแหละครับก็คือไม่ว่าจะใส่รุ่นของรุ่นอะไร นะครับถ้าคนถ้าถ้าคนจะทำอ่ะนะครับมันทำมันแปลงสามารถแปลงใส่ได้ได้กันหมดแหละนะครับแต่มันอยู่ที่ว่างบมันจะบานปลายไหมนะครับอย่างที่ผมอย่างที่ผมมาบอกนะครับคลิปนี้ก็ อาจจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยเนาะเพราะว่าผมก็ เป็นประสบการณ์เหมือนกันเป็นบทเรียนเหมือนกันว่าแปลง แปลงถ้าแปลงไม่ดีเนี่ยถ้าถ้าเอาของรุ่นที่ว่าไม่ใกล้เคียงกันจริงๆเนี่ยมาใส่นะครับ ก็คืองานงอกเลยนะครับก็คือมันจะบานปลายเนาะแล้วผมก็เลยมาบอกว่าคลิปเนี้ยนะครับจะมาบอกว่ารายละเอียดนะครับว่าเฮ้ยที่ผมแปลงไปอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผมชุดหน้าผมแปลงไปเนี่ยมีอะไรที่ มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะจะแปลงอะไรเงี้ยนะครับถ้าบางคนถ้าไม่รู้เลยเนี่ย ผมพูดถึงในคนที่คนคนที่ไม่รู้เลยนะไม่ไม่รู้ที่ ไม่รู้ไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะนะครับที่จะปั้นรถรุ่นนี้นะครับ บางคนเห็น อืมมันก็เป็น JR มันเป็นก็เห็นแค่โครงเหมือนกับว่าไม่มีเปลือกอย่างเดียวนะผม J มันก็มันก็คือ JR แต่ไม่มีเปลือกอย่างเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่นะผมผมแปลงเกือบทุกอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ผมแปลงไปอ่ะมันมีอะไรบ้างเนาะ นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางการแปลงพูดถึงผมแปลงเนี่ยอย่างชุดหลังเนี่ยผมบอกเลยนะว่าบานปลายมากๆเลยนะครับผมผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ส่วนพื้นฐานผมก็พอมีแต่ว่า คือชุดเนี้ยที่ผมบอกอะที่ผมผมจะพูดเนี่ยคือ ยังไงอะ มันบานปลายเลยนะครับ แล้วก็จะมาบอกคนที่จะแปลงด้วยนะครับว่า มัน มันจะต้องใช้ของอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูของเดิมกันเดี๋ยวผมว่าเปรียบเทียบของเดิมเนี่ยผมมีของเดิมเตรียมมาไว้แล้วนะครับผมจะเปรียบเทียบของเดิมว่าของเดิมเป็นอย่างนี้ของ ของที่ผมจะแปลงใส่มันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมก็คือของเดิม ของเดิมเนี่ยที่ผมเตรียมวางไว้ให้นะครับ ของเดิม เป็นดุมดุมหลังดุมหน้า นะครับ แล้วก็เป็นชุดโช้ค โช้คหน้าอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับคือจะแปลงเนี่ยอย่างอ่ะผมเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมให้ไล่ให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างหนึ่ง ไล่มาจากชุดบนก่อนหนึ่งที่ผมแปลงนะ เนี่ยสังเกตสังเกตดีๆว่าคือ ที่โช้คเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ของมัน นะครับชุดหน้า แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่ามันแปลงได้หลายอย่างนะครับจะเอาชุดหน้าของ โนวาโซนิก มาใส่เนี่ย นะครับ มันต้อง มันมีหลายวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งคือ วิธีที่ที่หนึ่งเนี่ยคือจะง่ายหน่อยนะครับผมซื้อบูทตัวนี้นะครับมันมีบูทตัวนี้ขายสำเร็จนะครับ ขายสำเร็จแต่ผมไม่รู้นะของ เจ อาร์ แม่งมีไหมนะครับแต่ว่า ไอ้บูทตัวเนี้ยมันเป็นของ เค อาร์ Kawasaki เค อาร์ นะครับ แต่มันไม่มัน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 จะมาใช้ของ เจ อาร์ ไม่ได้ผมรู้สึกว่าโช้คโช้คของ Kawasaki เค อาร์ เนี่ยมันจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวนี้ขนาด ขนาดตัวเนี้ยนะครับอาจจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับผมผมก็เลยต้องไปซื้อผมไม่รู้ว่าของ เจ อาร์ มันมีไหมแต่ผมไปซื้อของ เค อาร์ มาปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็มันอันนี้อันนี้คือบานปลายหนึ่งอย่างแล้วนะหนึ่งอย่างแล้วที่บานปลายนะครับ คือตัวเนี้ย ผมต้องไม่ให้ลงกึ่งกึ่ง ทำการกึ่ง กึ่งออกกึ่งข้างนอกอ่ะ เพื่อจะให้ใส่กับแผงคอ เพื่อจะให้มันพอดีกับแผงคอแล้วก็ให้ให้โช้คใส่เข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่กึ่งออก มันจะใส่เข้าไปไม่ได้มันมันใส่เข้าไปในแผงคอได้แต่ว่ามันใส่โช้คไม่ได้เพราะว่า เหมือนกับว่าแผงคอมันเล็กกว่าของ เค อาร์ อย่างที่ผมบอกนะครับขนาดแกน ขนาดแกนมันอาจจะเล็กกว่าของ เค อาร์ นะครับมันก็เลย พอใส่เข้าไปตอนใส่มันก็ฝืนใส่ไงมันจะมีลักษณะ ตรงนี้นะครับผมมันสามารถบีบ บีบเข้าบีบออกได้ประมาณเนี้ยแน่น คลายได้ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปกึ่งตรงนี้ออกนะครับผม อันนี้ผมอธิบายสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็แล้วไปเนาะ ประมาณนี้อันนี้คือบานปลายหนึ่งอย่างแล้วนะครับ ไอการจะเอาของโช้คชุดหน้าเนี่ยดุมพวกดุมเนี่ยของ เวฟมันจะเท่ากันนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันมีเวฟโซนิก นะครับ เวฟตัวเก่านะเวฟพวกเวฟร้อยตัวเก่าร้อยร้อยยี่ห้าไม่ใช่ร้อยยี่ห้าจะเป็นตรงนี้จะเป็นสี่ สี่รูน็อตตัวใหญ่อ่าอันนี้เป็นของเวฟร้อยตัวเก่านะครับเอาเป็นพวกโซนิกโนวาเดด แอล เอส พวกเนี้ยจะใช้เท่ากัน นะครับในส่วนของดุมเนาะก็เอามาใส่ก็เอามาแปลงใส่ได้นะครับ อืม แล้วก็ อย่างโช้ค โช้คเนี่ยก็ อย่างที่ผมบอกแปลงชุดนี้ชุดเดียวนะครับผม ใส่บูทใส่ทั้งหมดสี่ตัวหนึ่งฝั่งฝั่งละสองตัวนะครับข้างบนด้วย นะครับวิธีที่สองที่จะยกชุดหน้ามาใส่นะครับก็คือ ตัวนี้ นะครับ เป็นแผงคอตัวนี้เป็นแผงคออันนี้มันเป็นแผงคอของเทน่า Honda เทน่านะครับ แล้วก็แผงคอบนแผงคอล่างนะเป็นของเทน่านะครับอันนี้วิธีที่สองนะที่จะแปลงเอาชุดหน้ามาใส่นะครับ ก็คือวิธีที่หนึ่งอ่ะมันจะง่าย นะครับแต่แต่มันบานปลายอย่างที่ผมบอกนะครับบานปลายตรงนี้เนี่ยช่วงเนี้ย ต้องไปต้องไปแก้ไขนะครับผม ก็คือผมจะผมก็ไม่ได้ถ่ายดูตั้งแต่แรกนะครับมันผมก็คิดว่า มันมีคนรู้แล้วไงมันจะละเอียดเกินไปผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้คือบานปลายหนึ่งอย่างแล้วอันนี้ผมซื้อมาได้ได้มาในราคาสองร้อยนะไอตัวบูทตัวนี้สี่ตัวตัวละห้าสิบบาท นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูของวิธีที่สองวิธีสองนี่คือแปลง แผงคอสังเกตดูว่าแผงคอเนี่ยสองสองตัวเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันนะครับมันเป็นชุดเดียวกัน เนาะ นี่เป็นชุดเดียวกันของแผงคอบนแผงคอล่างของ Honda Tena นะครับแต่แกนตัวนี้ นะผมแกนตัวนี้ มันจะของเทน่ามันจะใส่ไม่ได้ผมก็เลยต้องทำการกึง กึงให้ลงกึงอะกึงทางนี้เห็นไหมกึงใต้ตูดเนี่ยกึงออกเอาของ เทน่าออกแล้วก็ของยามาฮ่าของยามาฮ่า เจ อาร์ ใส่นะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะใส่ได้แต่ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะต้องเจียหลบหรือเปล่าหรือว่ายังไงผมก็จำไม่ได้นะครับผม ก็คืออันนี้เป็นชุดของมันเลยนะครับ เป็นชุดของมันเลย ก็น็อตขันปกตินะครับก็คือเหมือนกับว่ามันจะเบาไปอีกเยอะมันก็ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกแต่ก็เบาเบาเล็กดูสวยอะไรเงี้ยแล้วชุดแฮนด์ก็เป็นชุดแฮนด์จะใส่ของ ต้องใส่ของเทน่า พวกเทน่าโซนิก แดดอย่างนี้ก็ได้นะครับเอายกมาใส่แผงคอนะครับแต่ของผมผมจะเป็นชุดของเทน่าทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้ โอเค วิธีสองนะอันนี้คือวิธีสองโดยที่ไม่ต้องใส่บูทนะครับ ไม่ต้องใส่บูท เลย เราก็สามารถใส่ได้เลยยกมาทั้งชุดใส่ได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู อะไรอีกอะ ในส่วนของเกียร์โยงอ่ะเกียร์โยงบ้างเกียร์โยงเนี่ยเป็นของแดดนะครับผมถ้าใครจะทำเหมือนผม เนี่ยดูไปมันก็เหมือนแบบคือเนียนๆใช่ไหม เนียนๆนะครับ อันเนี้ยก่อนที่ผมจะเอาโครงไปปะก่อนที่ผมจะทำสีโครงผมได้ทำการเอาโครงไปปะถ้าใครดูคลิปผมตั้งแต่แรกนะครับก็จะรู้ว่าเออมันมันเป็นมายังไงเนาะเนาะสำหรับรถคันนี้นะครับ เผื่อมีคนมาดูคลิปผมคลิปนี้คลิปแรกไง นะครับเออก็เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับผมได้ทำการขึ้นขึ้นเอาบูท ขึ้นงานใหม่นะครับ ที่ที่เดิมจะอยู่ตรงนี้เห็นรูอ่าที่เดิมรูเดิมมันผมก็ทำการขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับตรงนี้ผมก็แปลง ทำการ ย้ายจุดย้ายจุดยึดของเกียร์ทั้งหมดนะครับ แปลงก่อนที่ผมจะทำสีนะผมถ้าใครดูก็จะรู้ กลับไปดูคลิปเก่าๆได้เนาะ ประมาณนี้อันนี้เป็นของ Honda Dash นะครับผมเอามาใส่ ก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าคนจะทำนะครับผมมันแปลงได้ทุกรุ่นแหละจะเอารุ่นอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมผมเลือกเป็นของ Honda Dash เพราะว่ามันจะแปลงง่ายเนาะ ประมาณนี้ นะครับบางคนมันแล้วแต่ช่างนะครับผมว่าใครจะแปลงเนียนเนียนไม่เนียนอยู่ที่ช่างเลย แล้วแต่ความสามารถของคนเนาะ ก็ มาเคโยงเสร็จก็ เข้ามาจะเป็นชุดหลังเลยคันนี้นะครับชุดหลังที่ที่ผมบานปะที่บานปลายและที่คิดไม่ถึงเลยนะครับผมเป็นตัวนี้ เป็นตัวชุดหลัง ดูไปมันก็เหมือนของโซนิก ดูไปดูมาก็เหมือนพวกแดดเทน่า ผมว่า ดูอย่างเงี้ยมันจะไม่รู้นะครับลักษณะมันก็ เหมือนเหมือนกันนะครับเล็กแต่ของ เจ อาร์ เนี่ยมันจะคนละเรื่องนะครับถ้าเป็นของค่ายยามาฮ่าเนี่ยมันจะคนละเรื่องเลย เห็นไหมดุมหลัง มันจะมีใหญ่ขนาดใหญ่นะครับผมเทอะทะนะครับ เขาถึงไม่ค่อยนิยมใส่นะครับผมแต่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่บางคนเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมให้ดู อันเนี้ย ผมบอกเลยนะว่ามันเป็นดุมของ Honda Beat นะครับ เป็นดุมของ Honda Beat ผมไม่ได้ถ่ายรายละเอียดให้ดูเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่อยากขายงานน้อยๆอย่างเงี้ย แบบที่คนสามารถดูแบบ คิดว่าง่ายๆนะครับ นะครับไม่อยากจะถ่ายให้ดูเนาะ ก็คือ ที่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 เกิดปัญหานะก็คือเนี่ยตรงเนี้ย ดุมในส่วนของดุมเนี่ยผมไปซื้อมือสองมานะคู่หน้าคู่หลังเนี่ย นะครับคู่ละ ทั้งพร้อมดุมสเตอร์ด้วยนะมันมีแยกกันดุมสเตอร์กับดุมดุมดุม ดุมตัวนี้นะครับหน้าหลังผมซื้อมาได้มาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมดุมแท้ถอดจากรถเลยนะครับเขาถอดให้ เนาะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะบานปลายมากๆเลยนะครับของผม บานปลายตรงไหน บานปลายก็คือ ผมจะบอกว่า คือแกนเพลาตรงเนี้ย นะครับผมผมจะบอกว่าแกนเพลาแกนเพลาชุดล้อหลังเนี่ย มัน มันขนาดไม่เท่ากับ ขนาดไม่เท่ากับของพวกแดดไอ้พวกของพวก โนวาของพวกโซนิกของพวกเทน่า พวกเนี้ย ของเว็บอย่างเงี้ยเออมันจะไม่เท่ากันนี่ผมให้ดูนะผม แต่แกนเพลาของ แกนเพลาของเทน่า กับของ เจ อาร์ เนี่ย มันมีขนาดเท่ากันนะครับ มันสามารถ ใส่กันได้ นะครับผมแต่ บังเอิญว่าผมไปได้ดุมบีดมาแล้วผมก็ทำการ ผมคิดไม่ถึงอะนะครับ ผมก็ทำการไปเอาเอาไปกลึงมาเรียบร้อยนะครับ คือเรื่องเรื่องผมก็เสียดายดุมอะ ว่าเฮ้ยผมไปกลึงมาเงี้ยผมจะเอาดุมนี้ทิ้งแล้วก็ไปซื้อดุมใหม่มาใส่ ก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันกลึงมาแล้วผมเสียดายผมก็เลย ตัดปัญหานะครับ นี่ผมไปเอาผมก็ไปเอาแกนเพลาตัวเนี้ย แกนเพลาตัวนี้ นะครับของ Honda Beat มันจะมีขนาดเนี้ยขนาดตรงเนี้ย ขนาดใหญ่กว่า ของ Beat ของ L ของแดดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะใหญ่ใหญ่กว่าตัวของพวกอันนี้อันนี้จะเป็นของ จะมีขนาดของเท่าของเวฟของเทน่าของพวกโนวาพวกโซนิกเนี่ยจะเท่ากันของ เจ อาร์ ก็เท่ากันนะครับ แต่ ของบีดของ L ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าบานปลายแน่นอนถ้าใครไม่รู้นะครับผมถ้าใครจะแปลงจริงๆนะครับนะครับผมถ้าไม่ให้บานปลาย ถ้าเป็นดุมดัมก็เล่นของพวกเวฟพวกโนวาพวก อันเนี้ยได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นดิสผมแนะนำให้เป็นพวกโซนิก โซนิกเทน่าโนวา อะไรพวกนี้นะครับอันนี้มันจะใส่ได้โดยที่ไม่บานปลายนะครับเพราะอันตัวเนี้ย มันบานปลายมากๆนะครับพอผมใส่เข้าไปลูกปืนมันมันไม่ได้นะครับผมบางคนถามว่าพี่ทำไมไม่เปลี่ยนลูกปืนลูกปืนอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน ลูกปืนมันมีบังคับไซส์นะครับ ของใครของมันนะครับเนาะ บังคับไซส์ผมเพราะผมไปถามหามาหมดแล้วไงลูกปืนมันมันไม่มี มันไม่มี เอ้ยผมต้องการ ความโตของลูกปืนอ่ะใส่ของตัวนี้ได้แล้วเอา ผ่านแกนตัวนี้นะครับ มันก็เลย มันก็เลยต้องเปลี่ยน ก็คือที่ปัญหาที่เกิดก็คือ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวนี้แล้วหางปลาข้างใน หางปลาข้างในนะครับ มันก็ ต้องคว้าน รวมถึงสวิงอาร์มตรงนี้ด้วยนะครับ สวิงอาร์มตรงนี้ ก็ต้องคว้านก็ต้องคว้านเหมือนกันเพราะว่าลักษณะของ แกนเนี้ยมันใหญ่ไปหมดมันต้องทำมันต้องคว้านทั้งหมดนะครับแต่ดุมในส่วนของดุมพวกบูทดุมต่างๆเนี่ยบูทข้างเนี้ยอย่างข้างๆตรงเนี้ยนะครับก็ต้องคว้านเหมือนกัน คว้านขยาย นะครับ อันนี้ก็ต้องไปให้ลงกลึงนะครับผมสมัยสมัยตอนเรียนเนาะ ก็ ถ้าใครจะย่นอาร์มนะผมสายย่นนะครับก็ เมื่อก่อนสมัยเรียนเอาเลื่อยตัดเหล็กผ่า ผ่าจะทุเรศมากๆแต่ตอนนี้ผมมีวิธีนะครับผมก็เลยไปเอา ไปให้ลงกลึงนะครับทำการคว้าน ขนาดตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะใส่เพลาของตัวนี้ให้ได้ หลักๆเลยที่คว้านเนี่ยปัญหาที่ผมบอกนะครับก็คืออยู่ที่ดุมนี่แหละ ดุมแม่งเอามาผิดไงคิดไม่ถึงนะครับ คิดไม่ถึง มันก็เลยต้องคว้านไม่หมดเลย คว้านสวิงอาร์มคว้านบูทข้างในแล้วก็คว้านหางปลาข้างในตัวนี้ รูหางปลานะครับคว้านทั้งหมดนะครับอันนี้บานปลายมากๆนะครับ แต่ถ้าใครจะแปลงจริงๆใส่จริงๆนะครับผมแนะนำอย่างที่ผมบอกดุมโซนิกโซนิก ดุมโนวาดุมเทน่า นะครับ ก็ต้องเป็นพวกนั้นมันจะแปลงโดยที่ไม่เสียไม่เสียงบมากมายไม่บานปลายเนาะ นะครับ โอเคครับประมาณนี้ นะครับผม ก็ใครจะแปลงนะครับผมมาบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อคนที่ไม่รู้ เผื่อคนที่ไม่รู้นะครับ โอเคครับผมก็คือสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือถ้าใครไม่รู้นะครับผม ถ้าใครมีงบจำกัดเนี่ย ใครมีงบที่จำกัดนะครับ ก็ถ้าจะแปลงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ มันจะบานปลายเนาะที่ผมบอกรายละเอียด ที่ผมบอกไปรายละเอียดไปก็ ถ้าบอกอย่างที่ถ้าทำอย่างที่ผมบอกก็อาจจะไม่บานปลายนะครับแต่ถ้าทำ ดุมบีดดุม L เนี่ยอย่าเอามาใส่นะผมมันจะบานปลายเนาะก็เป็นถ้าเล่นก็จะเป็นดุมโซนิกดุมพวกโนวาเทน่าอะไรดุมเล็กนะครับ แต่บางคนถ้าง่ายๆเลยจะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเงินเยอะอะไรอย่างที่ผมเนี่ยผมชอบเป็นดิสนะครับผมก็เลยจะทำเป็นของ ของทางหลังเป็นดิสนะครับ แต่ถ้าบางคนชอบเป็นดัมผมว่ามันก็โล่งดีสวยดีนะครับผมดัมมันก็มีความสวยอีกแบบนึงเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ก็คือผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมที่ รถคันนี้มันไม่ได้เสร็จทันใจนะครับผมก็ บางคนอาจจะรออยู่อาจรอดูอยู่อะไรเงี้ยบางคนถาม พี่ทำไม คือรถเสร็จช้าจังอะไรเงี้ยอยากเข็นเร็วๆอะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างนะครับผมมันต้องหนึ่งเลยนะครับมันก็ ใช้ต้องใช้งบนะครับผมผมก็รองบด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของ ท่ออย่างท่อเนี่ยท่อก็สั่งตีอยู่นะครับผมภายในอัดคลิปหน้าอาจจะได้อาจจะได้ มาถ่ายถ่ายรีวิวท่อเนาะเพราะว่า คลิปหน้าอาจจะท่อคงถึงแล้วล่ะนะครับผมผมสั่งตีอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็รอในเรื่องของ งบ เอาตรงๆเลยนะครับรอรอในเรื่องของงบเพราะว่าชุดเบรกชุดอะไรเงี้ยผมไม่อยากจะไป ผมไม่อยากจะไป ซื้อสั่งจาก จากเว็บอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่องานงานมันมีปัญหาขึ้นมาเงี้ยผมจะแก้ไขหรือว่าไปจะไปขอเปลี่ยนเขาอะไรเงี้ยมันจะยุ่งยากเนาะ เพราะว่าถึงถึงจะเปลี่ยนได้เราก็ต้องส่งมีการส่งไปส่งกลับอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลานะครับ ผมจะเอาร้านแถวเนี้ยนะครับที่สามารถเปลี่ยนงานกันได้นะครับ ประมาณนี้ ชุดเบรกขาดชุดเบรกชุดท่อแล้วก็ชุด ชุดสีนะครับทุกอย่างมันต้องใช้งบนะครับผมก็บางคนแบบเฮ้ยทำไมเสร็จช้าจังอะไรเงี้ยมันมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ช้าหรอกครับแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับงบมันก็สำคัญนะครับผม งบน้อยงบเยอะอะไรเงี้ยมันก็ นะครับผมก็ภาระผมก็เยอะเนาะ จะมาเอาจะมาเอาทุกอย่างมาลงกับรถอะไรทั้งหมดเงี้ยมันก็ มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับภาระหน้าที่ผมมีนะครับผม หลายอย่างหลายอย่างเลยนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับผมงานผมก็ งานที่ทำมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีเหมือนตอนตอนที่ยังไม่เกิดโรคระบาดพวกนี้เนาะ นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับผมก็คือขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมที่ มันเสร็จช้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมมีแค่นี้นะครับผม